ท่านที่สองต่อไปนี้ท่านผู้ชมครับก็เป็นผู้ที่ส่งเข้ามาเหมือนกันบอกว่าอยากที่จะมาออกดันดารา เพื่อที่จะได้ถ่ายทอดอารมณ์และความรู้สึกของตัวเอง ในความรู้สึกที่ได้สูญเสียสิ่งที่สำคัญที่สุด ของแผ่นดินไทย ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเขาพูดมาอย่างนี้ครับเชิญครับ
สวัสดีครับ ผมธเนศ ศรีสวัสดิ์ รับราชการครูอยู่ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้านนทบุรี อยากจะสมัครร้องเพลงถวายความจงรักภักดี และถวายความอาลัยแด่ ในหลวงของพวกเรา เพลงที่ผมจะใช้ในวันนี้เป็นเพลงที่แสดงถึงความรักความเมตตา ที่พระองค์มีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทย และความเหนื่อยยากลำบากของพระองค์ท่าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีฮะ
คุณพี่ธเนศศรีสวัสดิ์นะคะ
สวัสดีครับ ครับผม
ครับคุณพิจเนต
ชื่อเล่นว่าอะไรคะ
ชื่อเล่นชื่อคูณครับ
วันนี้ที่ได้มาออกดันดารา
นะครับผม
ครับ
มีความในใจอะไรที่อยากจะพูดก่อนไหมคะ
ย้อนกลับไปผมอายุสามสิบกว่าปียังไม่ถึงครึ่งที่ท่านครองราชย์เลย พระองค์ท่านสร้างทุกอย่างไว้เสร็จหมด สร้างเสร็จหมดทุกอย่างผมแค่เกิดมาใช้สอยในสิ่งที่พระองค์สร้าง ดังนั้นความรักความจงรักภักดีทั้งหมดจึงอยู่ในสายเลือดของ กับผมและคนไทยทุกคนครับ
ครับก็เลยเป็นความตั้งใจที่วันนี้
ค่ะ
ใช่ครับ
จะมาร้องเพลงนะฮะ
จะมาถ่ายทอดเพลงนี้ครับ
ค่ะเชื่อว่า
ครับผมจะมาในเพลงอะไรฮะ
เพลงองค์เดียวในโลกครับ
ค่ะ
ครับผมพร้อมนะฮะ
อืม
พร้อมครับ
ครับอายุสามสิบกว่าปีอยู่มาจนถึงวันนี้ตั้งแต่เกิด ยังไม่ถึงครึ่งของพระองค์ท่าน ที่ครองราชย์และดูแลพวกเรามาโดยตลอด วันนี้จะมาแสดง ความรู้สึก ด้วยเพลงที่แม้แต่ชื่อเราฟังเราก็รู้แล้วว่าพูดไม่ผิดเลย ว่าในโลกนี้ มีพระองค์นี้แบบนี้แค่องค์เดียวเท่านั้น เพลงของคุณชยามิตรชัยครับ องค์เดียวในโลกธเนศศรีสวัสดิ์ครับเชิญ
แผ่นดินไทยไม่เคยไร้พระเจ้าแผ่นดิน เป็นน้ำที่ปริน ปกเกล้าเกศา ตั้งแต่สมัยสุโขทัยอยุธยา เรื่อยลงมาถึงกรุงเทพเมืองฟ้ามอญ ประวัติศาสตร์ไทยบอกเล่าไว้ให้โลกเลื่องลือ แผ่นดินนี้คือถิ่นที่คลายร้อน เพื่อนบ้านหอยหิว สาดเสพเนจร มีที่หลับนอนข้าวน้ำกินฟรี ทั่วโลกคงอิจฉา เรา น่าเศร้า เรามีแต่เขาไม่มี มีความห่วงหา อาทรทุกๆนาที มีความปราณี จากองค์พระเจ้าแผ่นดิน เก็บดอกบัวจากริมน้ำแล้วนั่งพนม บอกท่านอินพรหม ให้รู้ว่าผู้ทรงศีล เหนื่อยนักแล้วดวงแก้วของแผ่นดิน โอ้พระผู้มิน โลกนี้ มีเพียงองค์เดียว ในฐานะที่เป็น ประชาชนของ พระองค์ท่าน นะครับ อยากแสดงความอาลัยต่อพระองค์ท่านนะครับ การสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่นี้ อยู่ในหัวใจชาวไทยซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่อยากให้เกิดขึ้น แต่ในความอาลัยนั้น ก็ยังมีความ รู้สึกว่าพระองค์ได้พักผ่อน ท่านตรากตรำพระวรกายมานานมาก แล้วพระองค์ท่านเองก็ ทรงพระประชวรมา นานมากเกินไป วันนี้ท่านพระองค์ท่านได้พักผ่อนแล้วครับ ในฐานะของ ประชาชนคนหนึ่งข้าราชการคนหนึ่ง จะขอทำหน้าที่ ให้ดีที่สุด เป็นข้าราชการที่ดีเป็นครูที่ดี สอนนักเรียนให้ดีสิ่งที่พระองค์ท่านสอน กับผมจะนำไปสอนนักเรียน จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดในฐานะของประชาชนไทยที่จงรักภักดีต่อพระองค์ครับ
ความรู้สึกพรั่งพรูพอสมควรเลย โดยเฉพาะเรื่องของบทเพลงและความรู้สึกทั้งก่อนและหลังบทเพลง ครูอ้วนครับเชิญครับ
คุณธเนศค่ะ ขอบคุณมากเลยในคำพูดที่ ที่พูดออกมาในทุกๆคำเลยนะคะมันเป็น มันเป็นความรู้สึกที่พวกเรา หลายๆคนคงจะรู้สึกเหมือนกับคุณธเนศ แต่สิ่งหนึ่ง ที่ เราอาจจะเป็นหัวใจเป็นครูมั้ง ที่เรารู้สึกเหมือนกันก็คือว่า พลังของพระองค์ท่าน ท่านเป็นพลัง ของประชาชน เป็นพลังอยู่ในหัวใจของเรา รอยยิ้มของพระองค์ท่าน ยังตราตรึงอยู่ในดวงตาของเราในหัวใจของเรา พระองค์ท่าน เป็นบุคคลผู้ซึ่งทันสมัยที่สุด ท่านทรงเรือใบ ท่านทรงเทนนิส ท่านเล่นดนตรี ท่านแต่ง กลอนปีใหม่ในแต่ละปีแต่ละปี ที่ให้กับประชาชน จะแฝงในรอยยิ้ม ท่านทรงโปรดสุนัข ท่านมีสุนัขของท่านแต่ละตัว ทำให้เราเกิดรอยยิ้มขึ้นทั้งสิ้น รอยยิ้มเหล่านั้น คือรอยยิ้มที่เรารู้ได้ว่า ท่านมีมุมของความสุข ท่ามกลางงานที่เยอะแยะมากมาย บางครั้งเราแอบ อิจฉา สุนัขในส่วนพระองค์ที่ได้ใกล้ชิดท่าน ที่ท่านได้ยิ้มได้สัมผัส เพราะฉะนั้น เรามายิ้มกันเถอะค่ะ ยิ้มที่จะรู้ว่า พระองค์ท่าน อยู่เบื้องบน และมองมาหาพวกเรา ที่จะรู้ได้ว่าพวกเราทุกคนกำลังตั้งใจที่จะเป็นคนดีให้กับแผ่นดินนี้ เราจะเป็นครูที่ดี ให้กับลูกศิษย์ของเรากันนะคะให้เขาได้รักแผ่นดินและให้เขารู้ได้ว่า แผ่นดินไทยนี้เนี่ย มีพระองค์ท่านภูมิพลอดุลยเดชผู้ซึ่งสร้างและสร้างไว้ให้กับเราเยอะแยะมากมายเรามาร่วมมือกันนะคะ ขอบคุณค่ะคุณธเนศ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับครูอ้วนครับ คุณธเนศศรีสวัสดิ์นะฮะ ขอบคุณครับ ท่านที่สามครับ